โอเคครับ ตั้งแต่วันที่ผมลงคลิปที่ไป1-1กับหัวแคนนะ ก็ชอบมีเด็กมาท้าผม1-1นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเด็กๆก็ชอบเล่น1-1กันนะครับทำไมไม่เอาเวลา1-1ไปลงแรงให้มันเก่งกว่านี้นะครับ ไม่เข้าใจเลย ตอนนี้เพื่อนผมก็ อันนี้เป็นเพื่อนผมนะครับ มันขอท้า1-1เหมือนแก้มือมั้งครั้งนั้นมันเคย1-1กับผมอยู่นะครับ ไปเข้าไปดูในเกมเลย น้องเขาบอกว่าผมไม่เวอร์ เขาบอก Guyser ยังไม่ค่อยเวอร์เลย ร่วง อุ้ย โอ้ยไม่โดน โหเฮียไม่โดนหัวอีก นัดโดนหัวแน่ อุ้ย โอ้โห ผมต้องรอจังหวะเขาลงพื้นแล้ว เพราะเขาชอบเล่นกระโดดนะครับ แล้วผม งัดหัวคน ยิงหัวคนกลางอากาศ ไม่ค่อยจะเป็นนะครับ ไม่ได้ฝึกมานะ มา เล่นยิงแบบว่า ถ้าผมยิงตัวเขาคือผมวิ่งอย่างเดียวเลยนะ ผมจะไม่นี่ละ ผมว่าเขาจะเห็นกู โอ้ย กดไม่ติด สแนปเปล่าวะเฮียกูว่าแล้ว โอ้ย เอ้ย ไม่ขึ้นหัวพี่ เอ้ย เฮียแม่งแปลกๆว่ะเฮียแม่งแปลกๆ เอ้ย ไอ้เหี้ยเวลาเป้าแบบเป้าเป๊ะๆอย่างเงี้ยกระสุนแม่งไม่เป็นใจเลยเหี้ย โอ้ยกระสุนไม่เป็นใจ กระสุนไม่ค่อยเป็นใจนะเวลาแบบว่าหัวแตกโอ้ย โอ้ย หัวแตก คือผมคิดไว้อยู่แล้วว่าหัวแตกก็คือหัวแตกครับไม่ต้องพูดเยอะนะ ถ้ายิงตัวไม่เป็นเลยก็เป็น อะไรที่เวอร์ไป ก็เวอร์ไปแต่ว่าก็คือก๊อตยิงหัวคนเนี้ย ก็คือ ไม่มีใครเถียงได้เด็ดขาด โอ้ยเฮียแม่ง เอาเฮ้ยแก๊กแก๊กเฮ้ยกระสุนแก๊กแก๊กเนาะ ยิงไม่อยากเล่นยิงตั้งไอวอล เพราะว่า ยิงไม่ค่อยตึงถ้าเจอคนเก่งๆก็จะยิงนั่งตั้งไอวอล หัวแตกเฮ้ย เฮ้ยเหมือนเขาเล็งรอ อุ้ย โอ้ยเกม เหมือนเขาจะอยู่บ้านอย่างเดียวเลยนะเขาเล็งมาทางนี้หรือเปล่าวะแบบ Guyser โผล่ปุ๊บ Guyser แตกอะไรอย่างเงี้ย Guyser ก็อยากโยนอย่างนั้นอยู่ ชอบตึงๆอยู่ ทำไมไม่เห็นไปเจอกันตรงนั้นวะ ล่วงอุ้ย ล่วงอุ้ยอุ้ย ได้มาเอาจริงละไอ้เฮียแม่งเต้นด้วย โหน้องเล่นสายสแนปอย่างเงี้ย อุ้ยเอ้า ยิงตัวสองหัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย จะเดินอย่างนี้ก็ล่วงเดี๋ยวโหเอ้ย โอ้ยเหี้ยยิงไม่ออกกระสุนแก๊กแก๊ก โอ้ยเหี้ยตานัดได้ยิงออกนะจบละ เนี่ยเหี้ยเกมไม่ชอบเป็นใจไอ้เหี้ย ลูกกระสุนมีตั้งเยอะแม่งดังแก๊กแก๊ก โอ้โหเหี้ยยิงไม่ออก โอ้ยมันควรจะจบตั้งนานแล้วไหม ไม่ปั๊มยาจริงอ่ะ กูรู้แล้วไอ้เหี้ยแม่งเล่นไม่ปั๊มยาไอ้สัตว์กูพลาดไม่ได้เลยว่างั้น ร่วงโอ้โหเฮ้ยเอ้ย ไม่ปั๊มยาก่อนเดี๋ยวมันตัวแตก หัวร่วงโอ้ย หัวร่วงครับ เฮ้ยอะไรของกายวะไอ้เหี้ย เหี้ยเอ้ยกูยิงหัวมันหนึ่งตัวเอง มากูเล่นอย่างนี้เลยกูเล่นรอเลย หัวแตกโอ้โหอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยเล่นไรวะกูเนี่ย เฮ้ย หัวแตก ล่วงไปอย่างนี้หัวแตกแน่นอน น้องตั้งอะไรของน้องวะ เอายิงไม่โดนหัวเขาอีกไอ้เหี้ยโดนเขายิงหัวอีกอะไรของกูวะไอ้เหี้ย
First blood. First blood.
ว่าผมอัดตัวเขาเขาจะตายแล้ว เดี๋ยววินนี้ผมให้เขาไปแล้วกัน
First blood.
ว่าผมอัดตัวเขาไปเยอะแล้ว เนี่ยเหลือ84เฮีย ไม่เอาไม่เอาไม่ หัวร่วง อุ้ย โอ้เมาช้าอีกอะ หัวร่วง หัวร่วงอุ้ย
First blood.
เมาส์ช้าเมาส์ช้า เอากดค้างเลยเฮีย
เฮ้ยทำไมหนูไม่กินน้ำอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไข่เจียวมาด้วยนะ
First blood.